รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Everybody's born to be different.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณกับวุ้นเส้นนะคะผู้ชมเห็นบ้านดินข้างหลังวุ้นแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยสร้างด้วยมือนะคะของผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งนะคะ ที่ทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะสำหรับเรื่องราวของบ้านหลังนี้เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของกันเลยค่ะ
Into something you ain't. No. So I want you to.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ น้องแพรฉัตรพรนินธรรมชาตินั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสาวตัวเล็กๆคนนี้เนี่ยสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตัวเอง ถามนิดนึงว่าสร้างเสร็จนานหรือยัง
ค่ะ สร้างเสร็จประมาณสักสามสี่เดือนได้ค่ะ
แต่ว่าได้ยินมาว่าแบบว่าสร้างจากมือตัวเองเลย
ใช่ ค่อยๆทำขึ้นมาจากดินทั้งหมดเลยค่ะ
เฮ้ย
แทบจะทั้งหมดดีกว่า
โหหลายคน อาจจะอยากรู้แล้วว่าบ้านหลังนี้เกิดขึ้นได้ไง เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันแน่นอนนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฟังจากนามสกุลแล้วเนี่ยคุ้นๆว่าแบบว่าทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าที่บ้าน
อ๋อที่บ้านเกี่ยวทำธุรกิจเกี่ยวกับรถมือสองรถเบนซ์มือสองค่ะ
อืม แล้วบ้านนี้ก็คือบ้านของน้อง
ใช่ค่ะอันนี้ของบ้านของใช่ค่ะ
แต่เราชอบมาอยู่ในนี้ โอเค
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันช่วงหน้าแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมไลฟ์สไตล์ของเธอจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงหน้ากลับมาเจอกันกับ ร้อยแปด Living ค่ะ
ช่วงร้อยแปดวาไรตี้ สนับสนุนโดย สีทาภายนอก ดูลักซ์เวเธอร์ชิลด์
แพรฉัตรพรนินธรรมชาติ Product Designer นักประดิษฐ์หัวใจสีเขียว หนึ่งในทายาทเจ้าของธุรกิจชื่อดังในเมืองไทย เจ้าของแบรนด์รีแพร์ที่นำขยะมาสร้างสรรค์ใส่ไอเดียแนวอนุรักษ์ธรรมชาติ ยึดหลักพึ่งพาตัวเองอยู่แบบพอเพียง จากการ create สิ่งเล็กๆ ต่อยอดความเป็นนักประดิษฐ์สร้างบ้านดินของตัวเองเพื่ออยู่เอง ที่เป็นทั้งบ้านและที่สร้างสรรค์ผลงานของเธอค่ะ เอาละค่ะ กลับมาอยู่กับร้อยแปด Living ร้อยแปดสไตล์ที่เป็นคุณนะคะ และตอนนี้อยู่ในบ้านดินของน้องแพรนั่นเอง ถามจริงบ้านนี้มีชื่อไหม
จริงๆมีค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะบอกได้ไหม
ชื่อบ้านเปื้อนดิน
บ้านเปื้อนดิน
ใช่
ทำไมถึงตั้งชื่อนี้
จริงๆมันก็มันดินทั้งหลังอะค่ะมันก็ตอนทำมันก็เลอะเลอะเทอะมากแล้วก็คำว่าเปื้อนเนี่ยเป็นภาษาเหนือแปลว่าเพื่อนคือจริงๆเพื่อนๆเรามาช่วยกันสร้าง
อ่า อ่า อ๋อ กี่คนกี่คนมาช่วยกัน
ใช่ แล้วแต่ค่ะบางวันใครว่างก็มาเหมือนเป็นกิจกรรมเสาร์อาทิตย์มากกว่า
ภายในเวลาสามสี่เดือนเนี่ยเหรออ๋อก็มีอะไรทำดีเนอะ
ใช่ค่ะ ใช j
จริงๆแล้วอยากรู้ถึงแรงบันดาลใจดีกว่าในการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานี่คืออะไร
คือจริงๆแล้วแค่อยากจะลองทดลองออกจาก comfort zone ตัวเองแพรเป็นอาชีพดีไซเนอร์นักออกแบบอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วรู้สึกว่าแพรอยากจะลองทำอะไรที่มันแตกต่างบ้างเรารู้สึกว่า
อืม
แพรแพรไปเข้าคอร์สของพี่โจนจันได
อืม
พี่โจนบอกว่านกยังสร้างรังได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแพรเลยรู้สึกว่าแพรอยากจะลองแล้วก็แล้วก็ลองทำแล้วพอทำได้ปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบ
อืม อ๋อ เออ
เหมือนเราก้าวผ่านความกลัว
เออ
เราเคยกลัวนู่นกลัวนี่
กลัวว่าจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่พอเราทำบ้านได้เรายังจะต้องกลัวอะไรอีกชีวิตมันจะสนุกขึ้นเยอะ
เออ เนี่ยสร้างด้วยมือขนาดนี้เก่งมากๆเลยแล้วตอนที่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าจะเอาพื้นที่ในบ้านของเราเนี่ยมาสร้างบ้านหลังเล็กๆพ่อแม่ตกใจมา
ตกใจแล้วเขาคิดว่าไม่น่าจะทำได้ ใช่
อืมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างจากอะไรจะให้คนมาหรอหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆบ้านนี้เนี่ยต้องทำทั้งระบบไฟระบบอะไรต่างๆนี่ก็ทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วยๆกับเพื่อนจริงๆเพื่อนที่มาทำด้วยกันตอนแรกก็จะจ้างบางอย่างจะจ้างแต่พอเราพอทำได้เราก็เลยทำเองรู้สึกว่ามันเหมือนเราเราเคยกลัวว่าเราทำนู่นทำนี่ไม่ได้แต่พอทำจริงๆมันทำได้แล้วมันง่ายกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม สนุกไหม เออ อืม เออแล้วดูแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยเนาะ
<laughs> ใช่
สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเข้ามาบ้านเนี้ยก็คือพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นแบบ eco ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะอันนี้คือแบรนด์ของน้องแพรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะชื่อแบรนด์รีแพร์
รีแพร์อันนี้ก่อนละกันอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือลำโพงค่ะ
อุ้ยลำโพงทำมือ
ลำโพงจากขวดขวดขวดพลาสติก คือเราไม่ต้องใส่ถ่านแล้วก็เสียบเสียบกับเครื่องเล่น
อืม เสียบกับ iPod
iPod iPhone ได้เลย
เออแล้วก็เสียงก็ออกมาเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบราคาถูกอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อันนี้มีขายที่ไหนอ่ะ
อันนี้มีขายที่ Loft ที่หอศิลป์กรุงเทพร้าน
อือหือ
Eco Shop ค่ะ
อายุเท่านี้ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วมีอะไรนำเสนออีกไหมของเล่นอันนี้คือ
<laughs> ก็อันนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นสายห้อยมือถือห้อยพวงกุญแจจากถุงพลาสติกเหลือใช้
อืม อ๋ออันนี้ก็ของรีไซเคิลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็ลำโพงเหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเค
ลำโพงจากแกลลอน
เฮ้ยอันนี้ตลกมากเลยอ่ะ คืออะไรเป็น
อันนี้เป็นโคมไฟค่ะจากกระติบข้าวเหนียว
โคมไฟปะ เออแต่ทำออกมาสวยนะ นะคะลองดูนะแบบเด็กๆหลายๆคนที่แบบว่าอยากจะหาแบบว่าธุรกิจเล็กๆทำอะไรแบบนี้ก็เริ่มจากของใกล้ๆตัวของธรรมชาติรอบตัวเราก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่
บ้านของน้องแพนเนี่ยมีธุรกิจใหญ่เลยทำไมถึงแบบไม่ทำธุรกิจของตัวเองกลับมาแบบว่าสร้างบ้านแล้วอยู่แบบเล็กๆแบบนี้
จริงๆเราเห็นธุรกิจเรามาตั้งแต่เด็กแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นแล้วแพรแพรรู้สึกเองว่าจริงๆพอพอเงินเราเยอะขึ้นธุรกิจมันใหญ่ขึ้นแต่ความสุขมันสวนทาง
อืม อืม อ๋อ
แพรรู้สึกว่าความสุขมันสวนทางเงินที่เราได้รับอะ
อืมอืม
แล้วทำไมเราเราจะมีเงินเยอะไปเพื่ออะไรถ้าถ้าเงินเยอะแล้วมันไม่ได้สร้างความสุขให้เรา
ไม่ได้มีเออ
แพรก็เลยเริ่มเริ่มกลับมาหาตัวเองเริ่มเริ่มถามตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆ recheck ตัวเองว่าจริงๆชีวิตเราต้องการอะไร
ค่ะ
แล้วเราก็ไปให้มันถูกทางในทางที่เราอยากจะให้เป็น
อืม อืม
จริงๆแพรเป็นนักออกแบบแพรออกแบบของได้แพรก็เลยรู้สึกว่าทำไมแพรจะออกแบบชีวิตตัวเองไม่ได้
ค่ะ อืม
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องออกแบบชีวิตตัวเองได้เราต้องเลือกเองได้
นี่ อายุแค่นี้แต่หาความสุขของตัวเองเจอแล้วถือว่าเก่งมากๆเลยเนาะแล้วก็อยู่กับบ้านอย่างนี้ที่แบบว่าสร้างกับมือตัวเองอ่ะต้องรู้สึกภูมิใจมากแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงนี่ทั้งทีให้น้องแพรพาเดินชมบ้านเปื้อนดินหลังนี้ดีกว่านะคะว่าจะมีมุมไหนแบบว่าน่ารักน่ารัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
โหคุณผู้ชมน่ารักมากเลยอ่ะขึ้นมาก็จะแบบนอนตรงนี้นะคะแบบว่ามีลมเข้ามาแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ชอบนั่งเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่เป็นจริงๆเป็นที่นอนอ่านหนังสือค่ะ
พี่กำลังคิดอยู่อ่ะพี่จะกลัวไห้ม
ได
โอเคอ่ะรอดแข็งแรงอยู่ <laughs> มาเรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าน้องแพร
ได้ค่ะ
เรารู้สึกสบายมากเลยเนาะนั่งตรงเนี้ยมันแบบมีลมโกรกมาเบาๆนะคะแล้วก็มีเสียงนกเสียงเสียงแบบว่าธรรมชาติอะไรเยอะมากเลยแต่โปรเจกต์ของแพรเนี่ยในบ้านนี้นะคะยังไม่หมดแค่นี้จริงๆเรามีสวนผักด้วยอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
อันนี้คิดยังไงถึงปลูกขึ้นมาจ๊ะ
จริงๆแค่อยากจะลองลองทดลองใช้ชีวิตเพราะว่ามีบ้านดินปลูกผักแพรลองปลูกข้าว
อืม
ทุกคนบอกว่าให้แพรใช่ลองลองปลูกเป็นกระถางเล็กๆอะค่ะ
ปลูกข้าวด้วยเหรอ เออเออ
เขาทุกคนก็บอกแพรว่าอย่างเงี้ยชีวิตอย่างเงี้ยมันต้องไปอยู่ต่างจังหวัดแพรก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันไม่มีข้ออ้าง
เออ ค่ะ
บ้านแพรมีตังคนก็บอกว่าเอ้ยทำบ้านดินไม่ได้
เออ
ถ้าเจอคิดจะอยู่อย่างนี้ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดแพรรู้สึกว่าชีวิตเราอย่ามีข้ออ้างสิแพรทำให้ดูว่านี่ไงบ้านดินในกรุงเทพมันทำได้
เออ เออ เราทำได้เราได้อยู่กับครอบครัวเราด้วยไม่ต้องไปไหนไกล
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ปลูกผักได้เราก็ทดลองปลูกข้าวเราทดลองทำอะไรของเราไปเรื่อยๆข้างล่างจริงๆถ้ามองไปตรงนั้น
อืม อืม มีอะไร
มีเห็ดด้วยค่ะปลูกเห็ด
อ๋อเหรอ
<laughs> ปลูกเห็ดในบ้านก็เลยรู้สึกว่า
เดี๋ยวบ้านหลังนี้จะกลายเป็นสวนผักแล้วนะคะ
ใช่แพรเลยแค่รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรสักอย่างแล้วเราเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้อะ
อืม
ว่าให้เขาหยุดมีข้ออ้างอะให้เขา
อืม
คิดอะไรแล้วเขาลองทำดูมันไม่จำเป็นต้องอยู่ต่างจังหวัดมันไม่จำเป็นต้องไปเริ่มจากการซื้อที่มันแค่ขอพื้นที่สวนเล็กๆเราก็ทำได้แล้วแล้วเรา
อืมอืม อืม อืม
เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นว่า เออเราทำได้นะถ้าเขาอยากจะทำตาม
อืม สิ่งเหล่านี้เนี่ยความคิดเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยตัวเองเลยหรือเปล่าหรือว่าแบบมีใครมาบอกไหมหรือว่าอ่านหนังสือหรืออะไรยังไงเราถึงแบบเป็นคนมีความคิดแบบเนี้ย
จริงๆแพร แพรรู้สึกว่ามันก็ตอบไม่ได้นะว่าเราเราเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ว่าแพรรู้สึก
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แพรรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันรวมเป็นตัวเราได้อะ
อืม
รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่มันผิดคืออะไรที่เกิดขึ้นแล้วแพรรู้สึกว่ามันดีเสมอ
ประสบการณ์ต่างๆอืม
การที่การที่แพรเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือการที่ตอนที่ตอนที่เรียนโรงเรียนนะคะแพรเรียนโรงเรียนในกรุงเทพแล้วแพรก็ใช้ชีวิตแบบมีคนขับรถมารับหน้าบ้าน
ค่ะ อืม อืม
ไปส่งที่โรงเรียนเลิกเรียนมีคนขับใช่แต่พอพอไปเรียนมหาลัยแพรเริ่มไปเรียนที่มเชียงใหม่อะค่ะ
สบายอ่ะสบาย อืมใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ทุกอย่างมันใช้ชีวิตด้วยตัวเองทำอะไรด้วยตัวเอง
อืม
ครอบครัวบ้านแพรเป็นครอบครัวใหญ่แล้วทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขแต่พอไปอยู่จริงๆพ่อแม่เพื่อนบางทีพ่อเสียบ้างเลิกกันบ้าง
อืม อืม อืมมีปัญหาหมด
พ่อแม่ต้องใช่ใช่แล้วรู้สึกว่า
เจอปัญหาของคนรอบข้างเยอะ
ชีวิตจริงมันเป็นแบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบที่ที่สวยหรูตลอดใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นความเป็นจริงมากขึ้นแล้วเราก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นพอเราดูแล้วเรารู้สึกเริ่มย้อนกลับมาหาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสุขมันเป็นเรื่องง่ายๆบางทีแพรเห็นเห็น
อืม สวยหรูตลอดที่เราเคยเจอมาอืม อืม อืม
เพื่อนแพรที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยกลับไปกินข้าวกับเพื่อนเอ้ยกลับไปกินข้าวกับพ่อแม่ซึ่งตอนแพรอยู่กรุงเทพแพรไม่อยากกินข้าวกับพ่อแม่เท่าไหร่
เออเราอยากแบบเป็นวัยรุ่นน่ะเนาะอยากใช้ชีวิตกับเพื่อน
อยากไปกับเพื่อน ใช่ แต่พอเรารู้สึกเราเห็นซีนนั้นว่าแบบเฮ้ยเออวันนี้ไม่ว่างนะขอกลับไปกินข้าวกับที่บ้านแพรรู้สึก
ๆเออ
เฮ้ยเราไม่มีบ้านให้กลับอะ
เออ
จริงๆความสำคัญมันคืออยู่กับครอบครัว
เพราะเราอยู่ อ
พอืพอพอปิดเทอมหรือกลับมาอยู่เชียงใหม่แพรก็จะอยู่แต่กับอยู่อยู่กรุงเทพแพรก็จะอยู่แต่กับบ้านอยู่กับพ่อแม่เลยรู้สึกว่า
ม อ๋อใช้ชีวิตกับที่บ้านให้เยอะสุด
ความสุขมันมันแค่นี้แหละจริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายมาซื้อ
อืม หรือว่าจะไปหานู่นหานี่ทำให้แบบมันวุ่นวายเนาะชอบชีวิตสงบแน่นอนเลยจริงๆแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของน้องคนหนึ่งที่แบบเขาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงด้วยนะคะที่สำคัญคืออย่างที่รู้กันว่าที่บ้านเนี่ยเขาสามารถ support ได้ทุกอย่างแต่เขาก็เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยมือของตัวเองนั่นแหละทุกอย่างสร้างได้ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาใครนั่นเองนะคะยังไงแบบใครที่อยากหาแรงบันดาลใจนะคะยังแบบคิดอะไรไม่ออกว่าชีวิตทุกวันนี้มีความสุขพอหรือยังดูน้องแพรเป็นตัวอย่างละกันนะคะวันนี้ได้ข้อคิดดีๆเพียบมากเลยอ่ะขอบคุณมากเลยเนาะที่ให้เรามาเยี่ยมบ้านขนาดนี้แล้วให้มา
ใช่ <laughs> ค่ะ
ฟังความคิดเจ๋งๆของน้องแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ